สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี นะครับเช้าวันนี้นะครับทุกคน เร็วเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าแล้วนะครับอ่า พรุ่งนี้ยี่สิบวันมะรืนยี่สิบเอ็ด วันมะรืนแมงกะบี้ก็ต้องออกเดินทางแล้วนะครับ เร็วเนาะนะครับเพราะว่า วันที่ยี่สิบสองเนี่ยก็คือลิเกเล่นที่วัดนางสาวนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะครับ ก็นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับพระเอก แนทรุ่งฟ้านะครับพระเอกนุกฤษฎาแล้วก็นางเอก น้องนุ่นเนตรชนกนะครับ ซึ่งหลังๆมานี้นะครับเราก็ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะที่แบบว่าคู่ แนทรุ่งฟ้ากับ นุ่นเนตรชนกเนี่ยไม่ไม่ค่อยเห็นเล่นคู่กันแล้วนะครับ อ่า คือตอนนี้รู้สึกว่าคู่ นุ่นเนตรชนกกับนุกฤษฎาเนี่ยจะจะมาตลอดนะครับ อันนี้เราเราก็ไม่รู้เนาะในในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี นะครับ แต่คือความคิดเห็น ของผมเนี่ยน่าจะตรงกับ เอฟ ซี นะที่ ที่ว่า น่าจะสลับคู่กันเอาเอาแบบเหมือนเดิมอะที่แบบว่าแนทตอนแรกเลยนะแนทคู่กับนุ่นเลยนะ แล้วก็มานุนะครับที่มาคู่กันเนาะแล้วก็สลับกันมาก็เป็นแนทอีกทีนึง นะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับรู้สึกว่าทางลิเกบ้านบารมีรู้สึกว่าจะให้ นุกฤษฎาเนี่ยก็เป็นคู่จิ้นกับ น้องนุ่น อยู่อยู่ตลอดเวลาเนาะ นะครับแล้วก็ ทางฝั่ง แนทรุ่งฟ้าเนี่ยก็ได้นางเอกออยตรีชฎามาเป็นคู่จิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คืออย่าอย่าว่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะคือ คือในในในความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ผมว่าคู่ที่เหมาะสม นะครับ จริงๆอ่ะแนทกับนุ่นอ่ะเป็นคู่แรกเลยที่ทำให้ทุกคน ติด ถูกต้องไหม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เอ่อไม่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 ต้องจับคู่กันหรอกครับ คือสลับดีกว่า เรื่องนี้ แนท นะครับเป็นพระเอกคู่กับนุ่นบ้าง อ่า เรื่องนั้นนุเป็นพระเอกคู่กับนุ่นบ้างสลับกันอย่างนี้ครับ นี่คือจุดขายนะครับ อันนี้ผมพูดเลยนี่คือการตลาดนะครับ คือไม่ไม่อยากจะให้แบบ เอาเอาแค่คู่เดียวอะนะแล้วส่วน ส่วนแนทเนี่ยก็ก็ไปจับคู่กับนางนางเอกออยอะไรประมาณนี้แต่เราไม่ไม่ใช่ว่าเราว่านางเอกออยนะแต่ว่า ภาพจำ นะครับภาพจำ คือนางเอกลิเกที่ที่ดังก็คือน้องนุ่นนะ นะครับอันนี้ เอฟ ซี ห้ามเอาไปเปรียบเทียบกันนะคือเราเราพูดในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับ นะครับผม ก็คือมันมันเป็นภาพจำน่ะจำได้ไหมตอนที่ น้องนุ่นออกจากคณะเก่าแล้วน้องนุ่นมาเล่นคณะเพื่อนน่ะแล้วคราวนี้ ทำให้ เอฟ ซี เห็นแบบมันเป็นภาพติดตาที่ นุ่นเนตรชนกเล่นคู่กับพระเอก แนทรุ่งฟ้าเนี่ยเป็นคนแรก นะครับเป็นคนแรกเลยที่แบบว่าโอ้เสียง เรตติ้งดีมากทำให้คนรู้จักลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนาะ นะครับ อันนี้ผมแค่สงสัยเฉยๆนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมาก็คือเราไม่ค่อยเห็น แนทนะครับคู่กับนุ่นเลยนะครับตั้งแต่งานวันที่เท่าไหร่ เอฟ ซี จำได้ไหม งานครั้งครั้งครั้งล่าสุดตอนไหนครับที่พระเอกแนทเนี่ยคู่กับนุ่นนะครับ รู้สึกว่ามันมันก็นานเนาะตั้งแต่เดือนกรกฎาใช่ไหมที่แนทได้ได้ได้คู่กับนุ่นอ่ะนะครับ อ่าแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ย เราเราก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับแนทได้คู่กับนุ่นเลยคือไม่ได้คู่เลยนะครับเหมือนทาง อ่าบ้านบารมีเขาก็ปรับบทหรือเปล่าให้ให้แนทมาคู่กับ น้องออยตรีชฎาแทนนะครับผม อ่า ก็ต้องต้องต้องขอบอกว่ามันมันก็มีข้อดีนะครับที่ที่เอานางเอกออยตรีชฎามาเขาเรียกไงมา มาโปรโมทให้ให้ทุกคนได้รู้จักกัน นะครับแต่ ถ้าจะให้เป็นคู่จิ้นกับแนทเลยเนี่ยเราเราไม่รู้ครับผมผมก็ตอบไม่ได้นะฮะ นะครับ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี นะครับคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ คู่ที่จิ้นกันมากที่สุดก็คือแนทกับนุ่นนะแล้วก็มาแนทกับนุ นะครับ ก็อย่างที่เราเ, เคยพูดเคยคุยกันไว้นะครับ เรา เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวที่แบบว่า น้องนุ่นเนี่ย จะเลือกคนของใจหรือใคร ในอนาคตที่เป็นคู่ครองนะอันนี้เราไม่ได้ไปยุ่งนะครับคนไหนก็ได้ พี่หรือน้องก็ได้นะครับจะเป็นแนทจะเป็นนุก็ได้แต่ว่า อันนี้คือการแสดงลิเกนะครับ อ่าผมผมบอกเลยครับ อันนี้คือการตลาดครับการตลาดถ้าเกิดว่าทางบ้านบารมีวางแผนได้ดีเนี่ย จะได้เรตติ้งที่เยอะนะครับ คือ ให้ นะครับแนทเนี่ยกลับมาคู่นุ่นอีกครั้งนะครับให้สลับกับนุ นะครับ มันถึงจะมีอะไรที่น่าดูตลอดนะครับอันนี้คือที่ที่ที่ผมมองนะ นะครับเพราะว่ากระแสแนทมาตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ จริงๆอ่ะบอกเลยว่าคนรู้จักแนทก่อน ก่อนที่จะรู้จักนุนะครับ อ่าแต่เราแต่เราก็เข้าใจแหละนะครับ อ่าแต่คราวนี้นะครับ คือเราเราไม่ค่อยเห็นไงนะครับ แต่เราเนี่ยก็อยาก ก็อยากให้พระเอกแนทเนี่ยได้มาเล่นคู่กับน้องนุ่น บ้าง นะครับ อ่า เอฟ ซี นะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับ มีความคิดเห็นอ่าตรงกับผมไหม นะครับที่อยากให้พระเอกแนทเนี่ยมาเล่นคู่กับน้องนุ่นบ้างนะครับผม เราคือเราอ่ะเห็นพระเอกแนทเป็นเป็นพระเอกคู่กับน้องนุ่นมาตลอดเนาะ นะครับแต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะกลายเป็นพระรองนะ นะครับอ่ะกลายเป็นพระรองนะถ้าเกิดว่าเรื่อง อของดำดงเนี่ยนะครับแนทกลายเป็นพระรองนะนุเป็นพระเอกนะครับ แล้วก็อีก อีกหลายเรื่องเหมือนกันนะครับอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวที่ที่ที่แนทเนี่ยยอมสละเป็น พระรองให้นุเป็นเป็นพระเอก นะครับ อ่าอย่างที่วัดวัดหลวงเหมือนกันนะที่น้ำค้างใช่ไหมครับ สุดท้ายที่ กรุงเทพใช่ไหมครับ อ่า นั่นแหละ ก็นะครับ ก็อย่างที่ว่าเนาะมัน มันเหมือนขาดอะไรไปอย่างนะครับเราก็อยากให้ กลับมาเหมือนเดิมอะเนาะนะครับเพื่อเพื่อให้เรตติ้งมันมันดีนะนะครับ ก็นี่ไง เอฟ ซี คู่แนทกับคู่นุ่นอะเรตติ้งดีก็คือเพลงคือเธอใช่ไหมอะที่ร้องคู่กันอะ จำได้ไหมวันเกิดของ แนทรุ่งฟ้าน่ะแล้วนุ่นร้องคู่กับแนทอะโอ้โหคนกรี๊ดถล่มทลาย นะครับเป็นคู่ที่เหมาะสมมากนะฮะ คือเอาอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะคำว่าคู่ที่เหมาะสมก็คือในในการแสดงลิเกก็คือ แนทกับนุ่นใช่ไหม ส่วนคู่จริงอ่ะเราไม่รู้ถ้า นุ่นมีคู่จริงกับนุก็ก็ยินดีด้วยแต่ว่าคราวนี้ในทางลิเกอ่ะ ก็อยากให้สลับกัน พี่กับน้องสลับกันเป็นพระเอกนะครับเพราะว่ามีสองคนใช่ไหม อ่านะครับอันนี้คือความคิดผมเนาะนะครับ แต่เราก็ มันมันเป็นแค่ความคิดนะ เอฟ ซี เพราะว่าเราไม่ใช่ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งนะในคณะบ้านบารมีเราเป็นอ่า เอฟ ซี ผมเป็นช่อง YouTube ถ่าย นะครับ ก็คือเราก็แสดงความคิดเห็นออกมาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่การตัดสินใจของคณะบ้านบารมีเนาะว่าจะให้ใคร เล่นคู่กับใครอะไรยังไงเนาะเขา เขาก็วาง วางตัวละครเอาไว้แล้วนะครับ แต่ เรารู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างใช่ไหมครับทุกคน นะฮะ ผมก็หวังว่านะก็อยากให้ทางบ้านบารมีนะครับสลับตัวหน่อย นะครับ คลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าเราอยากให้พระเอกแนทกลับมาเล่นคู่น้องนุ่นบ้างนะครับไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ ยังไงก็พระเอกนางเอกกันอยู่แล้วเนาะ นะครับ ส่วนน้องออยก็อย่างที่ว่าเนาะคือเป็นเป็นนางเอกประจำคณะบ้านบารมีอยู่แล้วเราก็เห็นใจ นะครับแต่อันนี้ต้องต้องพูดตรงๆนะ นะครับ เอฟ ซี น้องออยอะไรคืออย่ามาว่าผมนะครับต้องพูดตรงๆว่าเราตามน้องนุ่น นะครับเราตามน้องนุ่นเนตรชนกนะครับภาพจำนางเอกก็คือนุ่นเท่านั้นใช่ไหมแต่ น้องน้องออยก็เป็นนางเอกประจำคณะเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้ กระแสน้องน้องนุ่นเขาเขาดังกว่า นะครับ ถ้าถ้าน้องนุ่นเป็นนางเอกคนจะดูเยอะนะครับน้องออยคนก็ดูไหมคนก็ดูแต่ว่า มันมันไม่อิน มันไม่อินมันไม่ฟินเพราะว่า อย่างที่ว่าเนาะน้องนุ่นเขาเป็นคนที่มีกระแส ก็คือดำดงดำดงก็เป็นนางเอกลิเกแล้วก็มีคนรู้จักเยอะที่สุดคนตามลิเกก็เพราะว่าดำดง นะครับอันนี้คืออย่าไปเปรียบเทียบกันนะ เอฟ ซี นะ ผมผมแค่พูดตรงๆนะคือผมไม่ได้อ้อมหรอก ผมก็พูดตรงเลยแหละนะครับว่าเออเราตามน้องนุ่นจริงๆนะครับแต่เราก็เข้าใจนางเอกในคณะเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เพื่อเพื่อการตลาด นะฮะเพื่อการตลาดอยากให้เรตติ้งมันมันดีดีแบบ พุ่งพุ่งพุ่งไปเรื่อยๆก็คือ ต้องสลับคู่กันพี่กับน้อง นะครับ ถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ มีมีการแบบร้องเพลงคู่กันเหมือนเหมือนออกซิงเกิลอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ามันมันก็จะดีนะ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องนุ่นอ่ะเสียงเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับเขาก็ร้องเพลงได้แนทก็ร้องเพลงได้ นุก็ร้องเพลงได้นะครับ จริงๆอยากให้แต่แต่ละคนเนี่ยนะครับ เสริมก็คือเรื่องการร้องเพลง นะครับ จริงๆนะครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าน้องนุ่นมีเพลงส่วนมีของของเพลงของตัวเองอ่ะ แล้วก็เอามาร้องที่ เวทีลิเกผมว่าจะเป็นอะไรที่แบบ อย่างนี้เลยนะก็คือเสริมไง นะครับนอกจากเราจะได้ชมการแสดงลิเกแล้วเนี่ยเรายังได้ฟังนางเอกร้องเพลงด้วย พระเอกร้องเพลงด้วยนะครับ พระเอกแนทเขาเขาก็มีเพลงของเขาเนาะแต่ว่าเพลงอันนั้นมันเป็นเพลงที่ แต่งขึ้นมา มันอาจจะยังไม่ไม่ไม่ติดหูสักเท่าไหร่นะครับ อยากให้แบบร้องเป็นเพลงรักอะไรหรือประมาณนี้นะครับ อย่าง คือเธอใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ามันเป็นเพลงของคนอื่นนะเพลงเนี้ยลิขสิทธิ์นะคือเธอใช่ไหมเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเขาร้องเมื่อไหร่เนี่ยติดติดแดงเลยครับเพลงนี้คือลิขสิทธิ์แรง นะครับ ถ้าถ้าดีเลยเนาะแต่งเพลงขึ้นมาใหม่ จะทำเพลงเดี่ยว หรือร้องเพลงคู่ก็ได้นะครับก็ขอให้ พระเอกนางเอกเนี่ยเราได้ร้องคู่กันเนาะนะครับ ก็คือมัน มันสามารถไปด้วยกันได้ ก็คือทั้งลิเก ร้องลิเก แสดงลิเกร้องเพลง เนี่ยก็คือมันไปไปด้วยกันได้ครับทุกคน อ่าอันนี้คือเสริมแล้วเนาะนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ต้องต้องบอกเลยว่า ผลการตอบรับนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยดีมากๆบอกเลยว่าตอนนี้งานนะครับงานจ้างเนี่ย มีทุกเดือนแล้วนะครับมีทุกเดือนแล้วแล้วก็ เดือนหนึ่งอ่ะมากกว่าห้าวัน นะครับเดือนหนึ่งมากกว่าห้าวัน เดือนตุลาเนี่ยก็เยอะเดือนธันวาก็เยอะนะครับเดือนกันยายนก็เริ่มเยอะนะครับที่ผมดูตารางงานนะ แล้วก็ ปีหน้าปีหกแปด ก็เริ่มมีแบบเจ้าภาพเนี่ยจอง ให้ บ้านบารมีเนี่ยไปเล่น นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ต้องทำคะแนนเนาะแล้วก็ทำการตลาด นะครับ จะได้มีงานจ้างเยอะๆนะครับ ก็อย่างที่ สองคณะเขาได้คุยกันไว้ใช่ไหม บ้านบารมีแล้วก็ ทางสอนรักเนี่ย ถ้า บ้านบ้านบาบารมีรับงานเนี่ยของของฝั่งสอนรักก็จะไม่ไม่รับงานใช่ไหมเพราะว่าต้องต้องเล่นด้วยกัน นะครับ ต้องต้องรับเชิญด้วยกันถ้า คณะสอนรักมีงานเนี่ยวันนั้น คณะรุ่งฟ้าก็จะไม่รับงาน ก็คือจะต้องไปรับเชิญทางสอนรัก นะครับอย่างบ้าน แม่น้ำหนึ่งวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้ ก็คือ แม่น้ำหนึ่งจ้างลิเกสอนรักเพชรวิเชียรของคุณพ่อ นะครับ บ้านทีมทีมทีมบ้านบารมีก็ต้องไปรับเชิญ นะครับผมอ่า แต่ก็มีคำถามอยู่เนาะอันนี้เราก็เคย <coughs> เคยเห็นอยู่ผ่านๆที่บอกว่าทำไมไม่รวมเป็นคณะเดียวเลย คือเอาทางสอนรักเนี่ยมารวมทางรุ่งฟ้าเนี่ยเอาเป็นคณะเดียว <laughs> นะครับใช่ไหม เออแต่เราเราเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเอามารวมกันมันก็อาจจะมีปัญหาอยู่เรื่องการแบ่งเงินนะ เพราะว่า ทางสอนรักเนี่ยเขาก็มีทีมของเขาอยู่ ทางบ้านบารมีก็มีทีมของเขาอยู่ถ้าเกิดว่ารับงาน เอาเอาสองคณะมารวมกันน่ะค่าใช้จ่ายมันจะเยอะหรือเปล่าค่าจ้างอ่ะ ค่าจ้าง นักดนตรีนะครับ ปี่พาทย์ใช่ไหมแล้วก็ นักแสดงลิเกนะครับทั้งหมดแล้วก็ จ้างคนที่คอนวอยใช่ไหมที่ตั้งเวที นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะรวมกัน นะครับเพราะว่าเป็นลิเกคนละจังหวัดเลยก็คือ โคราชกับราชบุรี นะครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับแต่ตอนนี้คือต้องบอกว่า ลิเกของคุณพ่อน้องนุ่นน่ะงานจ้างน้อย นะครับ เนี่ยเดือนนี้จริงๆมันมีแค่วันเดียวก็คือที่วัดหลวงนั่นแหละ วันที่สิบสามสิงหาน่ะแค่วันเดียว คือปัจจุบันเนี่ยก็คือมีแค่เดือนละหนึ่งวันแต่ว่าคราวนี้ เราได้ฟังข่าวดีตรงที่แม่น้ำหนึ่งนะครับ จ้าง แก้บนไงวันที่ยี่สิบหกสิงหาก็ได้นำ ได้ได้ว่าจ้างแสดงลิเกของคุณพ่อน้องนุ่นก็คือสอนรักเพชรวิเชียรมานะครับ ก็ก็ทำให้เดือนสิงหาคมนี้นะครับสอนรักเพชรวิเชียรมีงานแสดงสองวัน นะครับ ก็น้อยเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับ แต่เราแต่เราก็เข้าใจแหละครับว่า ทางคณะศรรักเพชรวิเชียรน่ะก็คือ พระเอกอ่ะ ก็คือพระเอกก็มีมีใครครับ เอฟ ซี เอ่อมีพระเอกต้อมใช่ไหม ที่เป็นพี่ชายของน้องนุ่นน่ะ นะครับ อันนี้ต้องต้องพูดกันตามตรงว่าเอ่อ ด้วยด้วยรูปร่างด้วยน้ำเสียงนะครับก็ยังยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับอาจจะยังไม่เก่งมากนะครับ คือพระเอกลิเกต้องหุ่นดีนะครับหุ่นดีนะครับแล้วก็เสียงดีนะครับมันมันถึงจะมีจุดขายนะครับอันนี้เราเราเราไม่ได้ว่าเขานะ เราทางทางการตลาด นะครับ พระเอกลิเกร้อยทั้งร้อยครับหน้าตาหล่อไว้ก่อน หน้าตาหล่อหุ่นดี เสียงดีเนี่ยองค์ประกอบครบเนี่ยสามอย่างนี้ หน้าตาหล่อเสียงดีหุ่นดีสามอย่างนี้จะทำให้เป็นจุดเด่น นะครับเป็นจุดเด่นนะครับทำให้ มีคนจดจำแล้วก็มีคนอยากติดตามอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็ได้เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี นะที่บอกว่า จริงๆแล้วทางศรรักเพชรวิเชียรควรที่จะหานางเอก พระเอกรุ่นใหม่ นะครับ เข้ามาในในในคณะเพื่อที่จะดัน ดันให้คณะศรรักอ่ะมีมีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ อ่ะแต่ว่า ใน คณะศรรักก็ก็มีหลานของพ่อศรรักเนาะ นะครับน้องลูกลูกศรใช่ไหม นะครับอ่าน้องลูกศรก็ได้ไหมก็ก็ได้อยู่ครับแต่ เรื่องเรื่องความสวยแบบน้องนุ่นเนี่ยก็คือมันมันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับน้องเขาก็สวยอีกแบบนึงแต่มันอาจจะยังไม่ ไม่ไม่ถึงกับขนาดเป็นจุดเด่น นะครับประมาณนี้นะครับ คือนางเอกพระเอกลิเกอ่ะมันก็เป็นกันได้แหละแต่คราวนี้ รูปร่างหน้าตา คือเขาวัดกันตรงนี้ด้วยนะทุกคน นะครับ เป็นเป็นผู้ชมอะเนาะ นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นว่าอย่างไรแล้วก็พูดกันออกไป นะครับผม ก็ต้องต้องรู้ต้องรอดูในอนาคตเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับเพราะว่า ตอนนี้ศรรักเพชรวิเชียรงานน้อยนะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่า รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ย กำลังดังเลยครับทุกคน อ่าที่ผมดูตารางงานเนี่ย มาทางภาคบ้านผมแล้วนะ นะครับ มาทางบ้านผมละภาคกลางตอนบนอ่ะ ก็คือจะมีพิจิตรนครสวรรค์ นี่ มาพิจิตรนครสวรรค์แล้วนะครับแต่กำแพงเพชรยังไม่มี นะครับ เออใครอยู่กำแพงเพชรนะครับมีงานงานวัดหรืออะไรเนี่ยอยากให้จ้างรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีมามาเล่นที่กำแพงเพชรนะครับ ยังไม่มีนะ เอฟ ซี นะที่ที่กำแพงเพชรนะอีกนิดเดียวเอง นะครับอีกนิดเดียวเองก็ก็จะมีแล้วนะครับ แต่ว่าทางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเหมือนจะยังไม่มีนะ นะครับมีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีนึงแต่เห็นตารางยังไม่มีนะ ส่วนมากลิเกไปไอ้นี่ครับ ชัยนาท ใช่ไหม อ่างทองสุพรรณ ราชบุรีนะครับ แถวสมุทรสาครปทุมธานีนนทบุรี อยุธยา นะครับ ลพบุรีใช่ไหมนะครับ แล้วก็ไปทาง จังหวัดไหนนะนะครับ สมุทรปราการใช่ไหมครับ ก็คือเขาเขาก็จะอยู่ในกลุ่มของภาคกลาง นะฮะอยู่ในกลุ่มของภาคกลางนะฮะ โซนของกำแพงเพชรพิษณุโลกนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนภาคกลางตอนบนหรือ ภาคเหนือตอนล่าง นะครับเป็นเป็นภาคครึ่งนะครับเป็นภาคครึ่ง นะครับ ก็ต้องต้องต้องรอดูอนาคตเนาะเพราะว่าต้องใช้เวลานะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ อ่ากระแสนะมาแล้ว มีคนรู้จักแล้วแล้วก็เล่นดี พอเล่นดีเนี่ยคนไปดูเขาก็บอกต่อว่าเฮ้ยคณะนี้เล่นดีนะเล่นสนุก ก็ทำให้ คนที่อยากจะจ้างลิเกน่ะ ก็ได้ได้จ้าง นะครับ จริงๆลิเกในเมืองไทยเยอะมากนะครับทุกคนมีเยอะแยะมากมายหลายคณะ นะครับ แต่คราวนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่คณะนะครับว่า ระดับความดังแค่ไหน นะครับที่ที่จะมีคนจ้างไปเล่นในงาน นะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเรานะครับไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้ดราม่าอะไรนะครับ เราแค่มีความคิดเห็นว่าอยากให้ พระเอก แนทรุ่งฟ้าเนี่ย กับนุ่นเนตรชนกอีกครั้งนะครับ ก็คือให้สลับกันอ่ะ สลับกัน อาจจะสลับเรื่องกันก็ได้นะครับก็คือหรืออาจจะสลับตัวกันก็ได้ ไม่ไม่ผิดครับสลับตัวก็ได้นะครับ อ่า ก็คืออ่าสลับกันไปพี่กับน้องนุกับแนทสลับกันนะครับ เอฟ ซี คิดว่าโอเคไหม นะครับผม ถ้าโอเคก็ คอมคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากให้แนทรุ่งฟ้าแสดงคู่กับน้องนุ่น ไหมครับ ผมเนี่ยอยากเนาะเพราะว่ามันเป็นภาพจำแล้วก็เป็นภาพที่แบบ แรกๆที่ทำให้คนรู้จัก นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ